สวัสดีพี่น้องแฟนคลับยายไฝนะคะ แฟนคลับช่อง YouTube นะคะเอ่อมื้อนี้มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์คุณนาคแก้วมาริสาอีกรอบหนึ่งเป็นคลิปที่สองหลังจากที่ขอลำกาฬสินธุ์ลงให้พี่น้องเบิ่งไปแล้วพี่น้องเขามาคอมเมนต์หลายนะคะสี่สิบห้าคอมเมนต์แล้วก็มีคนกดไลค์กดแชร์หลายมื้อนี้เลยสิมาถามเรื่อง ที่นาคแก้วเคยเว้าไว้ว่านอกจากลำกาฬสินธุ์แล้วยังมีอีกอย่างหนึ่งคือสรภัญญ์แม่นบ่คะ
แม่นค่ะ ก็ขอสวัสดีนะคะ ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาเบิ่งนะคะ เป็นนาแก้วจะเป็นในตอนนี้เป็นวิทยากรสอนค่ะ แต่ว่าในอดีตก็คือเป็นสรภัญญ์ต้นแบบของจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะ
ค่ะ สรภัญญ์ที่เฮาร้องอยู่ทุกมื้อนี้เขาเอิ้นทำนองสรภัญญ์อิหยังคะ
ทำนองสรภัญญ์
มันมีหลายทำนองบ่คือหมอลำบ่
มีหลายค่ะ แต่ว่าจะมานาแก้วนี่สิถนัดลมพัดพร้าวค่ะ จะเป็นแบบนั้น
สรภัญญ์ลมพัดพาวเนาะ
แม่นค่ะ แต่ว่าไอ้ทำนองนี่ยังบ่ทำนองที่ที่ใช้ปกติประจำที่ได้แชมป์มาหลายๆ เป็นลมพัดพร้าว จะเป็นกลอนของพระนางมัทรีลำพัน แต่ว่าคันมื้อนี้อยากนำเสนอกลอนใหม่ เอ๊ ทำนองหยังล่ะ ที่เป็นกลอนที่ได้แชมป์โล่พระราชทานค่ะ
ได้แชมป์คือกันแม่นบ่ค่ะก่อนนี้
แม่นค่ะ
สิถือว่าเป็นวิทยาทานเป็นการร้องให้คนรุ่นใหม่เราได้ฟังนำเนาะค่ะเนาะคันผู้ใดอยากเล่าเรียนอยากศึกษาก็มาหานาคแก้วมาริสาได้อยู่บ้านหนองตะไก้เนาะค่ะ
แม่นค่ะ
บ้านหนองตะไก้ตำบลศรีแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ค่ะ
อ่าขอจักหน่อย
ปางเมื่อ ปราสาทพันอยู่ เอกองค์บรมครู พิชิตชัยพระยามาร ทวยเทพทุกห้องจักรวาล แส่ซองสาธุการชื่นชมพระบารมี พระพิคีตมารโมลี พระนามชื่อนี้ปรากฏแต่ครั้งนั้นมา ครั้นแล้วจึงส่องตรวจตรา ทบทวนวิชาคือหลักปัจจยาการ ยิ่งพินิจยิ่งเบิกบานจึงเปล่งอุทานประกาศชาติมงคลใจ สี่สิบเก้าวันผ่านไป ตัดสินพระไทยประกาศพระศาสนา จึงเสด็จดำเนินมา จากแขวงขยาสู่เมืองพาราณสี โปรดพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารูปที่เคยปฏิบัติพระองค์มา ทรงแสดงปฐมเทศนา เรื่องจตุราริยสัจสี่ประการ พระโกณทัญญาประธานผู้รวมอุดมการณ์บวชตามเสด็จพระทศพล ได้บรรลุอริยผล เป็นอริยชนระดับพระโสดาบัน ครั้นแล้วน้อมอภิวันกราบทูลขอบรรพชาเป็นภิกษุสงฆ์ จึงสมเด็จ พระพุทธองค์ตรัสว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดจงมา พระปกา สิตาวาจาเสกพระอัญญาโกณทัญญะเป็นพระสงฆ์ องค์แรกในโลกนี้จง จำให้มั่นคงวันนี้พระสงฆ์เกิดมา วันอาสาฬหบูชาพระไตรรัตนา สมบูรณ์สมเจตจำนง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมทั้งสามองค์เรียกว่าพระรัตนตรัย เป็นทรัพย์เครื่องปราบปลื้มใจ มิมีพิษภัยแก่ผู้นับถือบูชาณ วันนี้ดวงจันทราโคจรหมุนมาบรรจบครบรอบขวบปี คลายวันอาสาฬหปุณณมี อันพระชินสีแสดงปฐมเทศนา วันกำเนิดพระสงฆ์สาวกศาสดา เอกองค์พระรัตนตรัย ข้า น้ อมกายวาจาใจ เคารพนบไหว้คุณพระศรีไตรรัตนา ดอกไม้ธูปเทียนนำมา สักการะบูชาด้วยจิตชื่นชมยินดี เดินประคองอัญชลี เวียนรอบปูชนีที่ประทับพระทศพล ขอคุณพระไตรรัตน์ดล บันดาลมงคลสิริสวัสดิ์พิพัฒน์เทิน ขอคุณพระไตรรัตน์ดล บันดาลมงคลสิริสวัสดิ์พิพัฒน์เทิน
<laughs> หลานก็ได้
เป็นจั่งซั้นจ้า
จะปากว่าซั่น เออ
ค่ะนี่ก็เป็นกลอนที่ เอ่อทีมของนาคแก้วมาริษาคือทีมสาวน้อยรุ่งตะวันได้รับ โล่พระราชทานค่ะก็เลยอยากนำเสนอกลอนนี้ แต่ว่าในส่วนตัวของนาคแก้วมาริษา เป็นแชมป์ระดับภาคในสาขาเดี่ยว
ค่ะ
เอ่อร้องสรภัญญ์เดี่ยวในกลอนพระนางมัทรีลำพันธ์ค่ะจั่งใดโอกาสหน้าจั่งฟังต่อไปเนาะค่ะ
ค่ะ แล้วก็ซิงเกิลเพลงต่างๆใน YouTube ของนาแก้วก็มีหลายเพลงหลายกลอนลำเนาะ ฝากพี่น้องติดตามนำขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณจากใจค่ะ คุณเพื่อนคนสวยค่ะ
ค่ะก็มี